สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ โครงสร้างและการจ่ายผลประโยชน์ของบริษัทอยุธยาประกันชีวิตนะครับ ถือว่าเป็นการเปิดขุมทรัพย์นะฮะให้กับพี่น้องฝ่ายขายได้ทราบว่า วันนี้ถ้าเกิดคุณมาเป็นตัวแทนกับบริษัทอยุธยาประกันชีวิต แล้วคุณจะได้เงินเข้ากระเป๋าเท่าไหร่ต่อเดือนนะครับ ก็โครงสร้างฝ่ายขายที่บริษัทอลิอันซ์อยุธยาประกันชีวิตนี้นะครับ แบ่งออกเป็น 3 ระดับด้วยกันนะครับ ระดับแรกเลยก็คือระดับ agent ระดับที่ 2 เลยก็คือ UM หรือว่า Unit Manager นะครับ หรือว่า Agency Leader ส่วนระดับที่ 3 นะครับ ก็คือผู้บริหารระดับสูงขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นเวลาที่เราเข้ามาทำงานที่บริษัทนี้ใหม่ๆนะครับ ทุกคนก็ต้องมาเริ่มต้นที่การเป็นตัวแทนนะฮะ หลังจากนั้นก็เริ่มไปเป็นผู้จัดการหน่วย ขยับไปเป็นผู้จัดการหน่วยอาวุโส ไปเป็นผู้จัดการภาค แล้วก็ไปเป็นผู้จัดการภาคอาวุโสนะครับ สำหรับในตำแหน่งตัวแทนนะครับ ก็จะมีผลประโยชน์ทั้งหมด 7 ตัวด้วยกัน ข้อที่1นะครับ ค่าบำเหน็จตัวแทน ข้อที่ 2 โบนัสไตรมาส ข้อที่ 3 โบนัสปี ข้อที่ 4 ผลประโยชน์ตัวแทนมืออาชีพ ข้อที่ 5 ผลประโยชน์ตัวแทนสร้างตัวแทนใหม่ แล้วก็ข้อที่ 6 SD Active Bonus นะครับ ข้อที่ 7 สวัสดิการประกันสุขภาพกลุ่มแถมให้ฟรีนะครับ ประโยชน์ตัวที่1นะครับ มาดูผลประโยชน์ตัวที่ 1 ก็คือค่าคอมมิชชั่น ในระดับตัวแทนนะครับ ข้างหน้าเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นชื่อแบบประกันนะฮะ ค่าคอมมิชชั่นนะครับจะถูกจ่ายให้กับตัวแทนในทุกๆปีนะครับ ตามสัญญาระยะเวลาที่ลูกค้าซื้อไว้นะครับ ค่าคอมมิชชั่นปีแรกเนี่ยเราจะเรียกว่า FYP นะครับ ค่าคอมมิชชั่นปีต่อไปเนี่ยเราจะเรียกว่า RYP นะฮะ ส่วนตัวที่เรียกว่า PC อันนั้นคือการนับผลงานหรือเรียกว่าคะแนนนะครับ จากยอดขายเนี่ยบริษัทจะนับเป็นคะแนนอีกทีหนึ่งเพื่อนำไปคำนวณเป็นการจ่ายโบนัสประจำไตรมาสนะครับ จากเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นแล้วเนี่ยบริษัทยังจ่ายในเรื่องของโบนัสไตรมาสให้กับระดับตัวแทนด้วย ซึ่งจ่ายตามยอดขายรวมในแต่ละไตรมาสนะครับ อย่างเช่น มกรากุมภามีนานะครับ เงินของเราก็จะไปถูกจ่ายในเดือนเมษายนนะครับ ถ้า 3 เดือนนี้นะฮะในบล็อกไตรมาสนี้นะครับ ถ้าเรามียอดขายที่ 60,000 ถึง 79,999 เราก็จะได้เงินเพิ่มอีก 2% นะครับ ถ้า 80,000 เราก็จะได้เพิ่มเป็น 6% ไปจนสูงสุดนะครับ อยู่ที่ 10% นะฮะ ก็คือตั้งแต่ 600,000 ขึ้นไปนะครับ เราก็จะรับอยู่ที่ 10% เรารับเงินโบนัสไตรมาสไปแล้วเนี่ย บริษัทยังเก็บผลงานสะสมนะฮะ แล้วก็นำมาจ่ายเป็นโบนัสปีอีกนะฮะ เพราะฉะนั้นในทุกๆสิ้นปีเนี่ย ตัวแทนก็จะมีโบนัสเข้ากระเป๋าอีกนะครับ เพราะนั้นสรุปแล้วเฉพาะโบนัสเนี่ยเราได้ทั้งหมดนะครับ 5 ครั้งด้วยกัน ก็คือถ้านับเป็นไตรมาสก็คือ 4 ครั้งนะครับ แล้วก็เป็นปีอีก 1 ครั้ง แต่ถ้าเป็นโบนัสปีเนี่ยนับสูงสุดอยู่ที่2 ล้าน 4นะครับ ท่านจะได้รับอยู่ที่ 9% นะครับ สไลด์นี้นะครับก็มาสรุปให้ดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งว่าโบนัสไตรมาสแล้วก็โบนัสปีในระดับตัวแทนนะฮะ ขุมทรัพย์ทั้งนั้นนะครับทำมากได้มากนะครับทำน้อยได้น้อยไม่ทำไม่ได้นะครับ ผลประโยชน์อีกตัวนึงนะครับเราเรียกว่า AZD Active Bonus นะครับหรือเรียกว่าเป็นรางวัลของคนขยันก็ว่าได้เดี๋ยวเราลองไปดูผลประโยชน์กันนะครับ ผลประโยชน์ตัวนี้นะครับจะ จ่ายนะฮะทั้งหมดสูงสุดถึง 8% หมายความว่าตั้งแต่มกราคมกุมภามีนาไปจนถึงเดือนสิงหาเนี่ยในทุกๆเดือนคุณจะต้องมีผลงานนำส่งขั้นต่ำเดือนละ1ราย1รายนะจะต้องมี PC นะครับขั้นต่ำ 10,000 แล้วก็ต้องเป็นรายปีนะครับสมมุติว่าเดือนมกราคุณส่งมา 10,000 คุณจะได้บวก 1% นะครับถ้าเดือนกุมภาคุณส่งมาอีก 10,000 คุณจะได้บวกเป็น 2% ถ้าเดือนมีนานะครับคุณส่งมาอีก 10,000 คุณจะได้บวกเป็น 3% แต่ถ้าคุณส่งไปแล้วถ้าเกิดมีบางเดือนที่มันต้องหยุดไปแล้วไม่มีงานส่งเนี่ยนะครับแล้วในเดือนถัดไปคุณมาส่งงานบริษัทก็จะรีเซ็ตเริ่มสตาร์ท1ให้ใหม่นะครับเพราะนั้นถ้าจะให้ดีเลยมีงานส่งกันในทุกๆเดือนถ้าไปถึงเดือนสิงหาคุณจะรับอยู่ที่ 8% เดือนกันยาคุณก็จะรับ 8 เดือนตุลาคุณก็รับ 8 ถ้าคุณเก็บมา 10,000 คุณก็ได้ 8% นะครับอย่างเงี้ยถือว่าเงินคุณจะเพิ่มขึ้นในกระเป๋าเยอะมากนะครับ ประโยชน์ตัวที่4นะครับเรียกว่า เงินเดือนตัวแทนหรือเรียกว่ามันจะจ่ายตามอายุงานนะครับก็คือคุณจะต้องมีอายุงานตั้งแต่22เดือนขึ้นไปเอาเป็นว่า รอให้ถึง22เดือนแล้วผมจะเล่าให้ฟังนะครับสำหรับสไลด์ตัวนี้นะครับ5นะครับก็คือผลประโยชน์ตัวแทนสร้างตัวแทนใหม่นะครับหลังจากที่เราเข้ามาเป็นตัวแทนแล้วเนี่ยอาชีพนี้มันดีเหลือเกินนะครับเราก็อยากจะชวนเพื่อนเราเนี่ยนะครับที่กำลังมองหาโอกาสดีๆให้กับชีวิตนะฮะเข้ามาร่วมธุรกิจกับอลิอันซ์อยุธยาประกันชีวิตด้วยแต่ทางบริษัทก็จะมีเงื่อนไขนะครับว่าในยอดขายในแต่ละเดือนของตัวแทนที่เราชวนมาเนี่ยจะต้องมีขั้นต่ำ 20,000 นะครับบริษัทก็จะจ่าย 5% นะครับจากยอดขายของทีมงานเราเนี่ยให้กับเรานะยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเกิดเขานำส่ง 20,000 ใช่ไหมครับ เราก็จะได้อยู่ที่ 1,000 บาทเห็นไหมฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็น ค่าขนมเนาะแต่ถ้าเกิดเขาส่ง 100,000 ล่ะนะครับถ้าเกิดเขาส่ง 500,000 ล่ะถ้าเกิดเขาส่ง1 ล้านนะเราก็จะได้เงินคูณ 5% ซึ่งมันเป็นเงินที่เยอะมากๆเลยนะครับ รับในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นแล้วโบนัสไตรมาสแล้วโบนัสปีแล้วนะครับ Active AZD แล้วนะครับบริษัทก็ยังมีประกันกลุ่มให้เราแบบฟรีๆอีกต่างหากนะครับเพื่อเป็นการดูแล พนักงานของอลิอันซ์อยุธยาประกันชีวิตนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเราทำงานดีนะฮะความก้าวหน้ามันก็ต้องอยู่ในกำมือเราอย่างแน่นอนนะครับเวลาที่เราเป็นตัวแทนแล้วนะฮะผลิตผลงานได้ตามเป้าหมายที่บริษัทกำหนดไว้ให้เนี่ยเราก็สามารถเติบโตที่จะเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการได้หรือเรียกว่าเป็น UM ได้นะฮะหรือ Unit Manager นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูเงื่อนไขของการเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้บริหารตัวแทนที่อลิอันซ์ว่าเขามีกฎเกณฑ์และเงื่อนไขอย่างไรกันบ้างนะครับ เงื่อนไขการเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการนะครับก็สามารถทำได้2แบบถ้าทำแบบอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนกันก็เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการได้เลยนะครับการเลื่อนเป็นผู้จัดการที่อลิอันซ์เนี่ยก็สามารถเลื่อนตำแหน่งได้ในทุกๆไตรมาสนะครับก็คือทุกๆวันที่1เมษายน1กรกฎาคม1ตุลาหรือว่า1มกรานั่นเองนะครับเอาไปดูแบบที่1นะฮะแบบไม่ต้องไปชวนใครเลยนะครับขายเองนะฮะภายใน3เดือนได้600,000หรือว่าภายใน6เดือนให้ได้600,000นะครับ คุณก็เลื่อนเป็นผู้จัดการที่อลิอันซ์อยุธยาประกันชีวิตได้เลยหรืออีกแบบหนึ่งนะครับไม่ได้ขายเองแต่เป็นคนที่ถนัดสร้างนะฮะไปชวนเพื่อนมาทั้งหมด4คนนะฮะมีเพื่อนรวมกันทั้งหมด4คนแต่ละคนเนี่ยมียอดขายขั้นต่ำคนละ 30,000 นะฮะขยันทำงานร่วมกันนะครับมีผลงานรวมทั้งหมดรวมทั้งตัวเราด้วยเนี่ยให้ได้ 400,000 ภายใน3เดือนหรือ6เดือนนะครับบริษัทก็จะปรับให้เราเป็น UM นะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่สามารถเลื่อนตำแหน่งเป็น UM ได้นะครับก็ยังเป็นตัวแทนอยู่นะบริษัทเราก็แหมแจกเงินพวกเราเยอะแยะมากมายแล้วก็มีเงื่อนไขขอไว้นิดนึงนะเพื่อจะได้เป็นบริษัทเราจะได้มีตัวแทนที่ action และ active เยอะๆในอุตสาหกรรมประกันชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอกันนิดนึงนะครับว่าภายใน3เดือนเนี่ยขอ1รายนะฮะ PC สะสมขั้นต่ำ 12,000 นะฮะเพื่อเป็นกฎเกณฑ์ในการรักษาสัญญาตัวแทนไว้นะครับ หลังจากที่เราขยันนะครับทำงานจนได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการเนี่ยนะครับบริษัทก็จะมีรายได้นะฮะออกมาให้เราอีกทั้งหมด12ข้อด้วยกันนะครับซึ่งจะเป็นรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะฮะเรียกว่าได้รับค่าคอมมิชชั่นจากระดับตัวแทนแล้วคุณก็ยังมาได้รับผลประโยชน์ในระดับผู้จัดการอีกนะฮะเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่ามันได้ตังค์เยอะขนาดไหนนะครับ นะพอเราเลื่อนมาเป็นผู้จัดการแล้วเนี่ยนะฮะพวกค่าคอมมิชชั่นในผลประโยชน์ของในระดับตัวแทนเราก็ยังได้อยู่เหมือนเดิมนะครับแต่บริษัทจะบวกให้เราอีก 17.5% หรือเรียกว่าค่าบริหารงานในหน่วยงานของตัวเองเพราะว่าเวลาที่เราเป็นผู้จัดการปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องมีทีมงานใช่ไหมครับเหมือนตอนสไลด์ที่ผมพูดไปแล้วว่าเราเลื่อนตำแหน่งมาเป็นผู้จัดการเราก็จะมีทีมงานทั้งหมด4คนนะครับเพราะนั้นเวลาที่เราเลื่อนมาเป็น UM เนี่ยในเวลาที่ทีมงานเราไปขายประกันมาได้นะครับบริษัทประกัน ก็จะจ่ายเงินให้เราเพิ่มอีก 17.5% ก็ยกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าตัวแทนเราไปเก็บเบี้ยประกันมา 10,000 บาทนะครับคุณก็จะมีรายได้จากการทำงานของตัวแทนเนี่ย 1,750 นะฮะก็ลองจินตนาการเล่นๆได้เลยว่า ถ้าวันนี้เรามีตัวแทน10คนนะครับแล้วเขาไปเก็บมากันคนละ 20,000 30,000 นะฮะยอดเดือนนี้มันมียอดขายมาทั้งหมด 300,000 400,000 คุณก็เอายอดทั้งหมดไปคูณด้วย 17.5 ได้เลยนะครับอันนั้นคือเงินที่จะไหลเข้าในตอนที่คุณอยู่ในตำแหน่งผู้จัดการนะครับ พอเราเติบโตมาเป็นผู้จัดการแล้วเนี่ยนะฮะเราก็จะมีกลุ่มในการทำงานเพราะฉะนั้นวิธีการคำนวณโบนัสไตรมาสในระดับผู้จัดการหน่วยเนี่ยบริษัทก็จะนำยอดขายของทีมงานของคุณทั้งหมดนะครับมาคำนวณจ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็หมายความว่าถ้าภายในไตรมาสนี้นะฮะ คุณทำงานได้มีผลงานที่ 180,000นะบริษัทก็จะคูณให้ 8% ถ้าคุณทำถึง 300,000 บริษัทก็จะจ่ายให้ 10% ถ้าคุณทำถึง 900,000 คุณก็จะได้รับเป็น 12% เข้าใจง่ายๆว่าวันนี้ในทุกๆไตรมาสถ้าเกิดคุณทำงานได้1ล้านเนี่ยนะครับบริษัทก็จะต้องจ่ายโบนัสให้คุณเป็นเงิน 120,000 บาทในทุกๆไตรมาสนะฮะเพราะฉะนั้น1ปีมี4ไตรมาสดีไหมครับที่คุณจะมีโบนัสไตรมาสละ 120,000 120,000 120,000 120,000 รวมกันทั้งปีคุณก็จะมีรายได้ทั้งหมดเฉพาะโบนัสอย่างเดียวนะครับ 480,000 บาทนะครับ บริษัทยังใจดีไม่หยุดนะครับนอกจากจ่ายโบนัสไตรมาสให้ทุกๆไตรมาสแล้วเนี่ยบริษัทยังสะสมผลงานไว้ให้ตลอดทั้งปีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะถ้าภายใน1ปีนะครับคุณทำผลงานได้ 600,000 บริษัทก็ให้ 1% ถ้าถึง 1.2 ล้านเนี่ยคุณก็จะได้ 2% นะครับเพราะนั้น นอกจากได้โบนัสไตรมาสแล้วเนี่ยคุณยังได้รับโบนัสปีด้วยเพราะนั้นในเดือนสุดท้ายของปีเนี่ยคุณจะได้รับโบนัส2เด้งนะครับก็คือทั้งโบนัสไตรมาสและก็โบนัสปีซึ่งมันเป็นเงินที่เยอะมากๆจริงๆนะครับถ้าเกิดเราขยันทำงานเยอะๆเรายิ่งได้เงินเยอะจริงๆนะครับ ก็นำรูปภาพมาให้ น้องๆเพื่อนๆนะครับดูกันชัดๆอีกทีนะฮะว่ารูปแบบของการสร้างทีมก็จะออกมาประมาณนี้นะครับการที่ดีนะฮะมันมักจะเกิดเพื่อน ได้รู้จักนะครับความประทับใจให้กับ เรานะฮะทุกคนก็จะพากันร่ำรวยมีความสุขมีเวลาในการทำงานมากขึ้นนะมีเวลาพักผ่อนแรงไปในตัวเพราะว่าเราทำงานกันอย่างนะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับช่วยกันออกตลาดช่วยกันสอนงานช่วยกันทำนะครับเราก็จะพากันมีรายได้มาธุรกิจก็จะเติบโตกันไปพร้อมๆกันนะครับ ก็นำตำแหน่งผู้จัดการและผู้จัดการเองด้วยนะครับคุณภรรยาและสามีนะครับเก็บนะครับเก็บไปเลยทีเดียวจะได้ไม่มีปัญหานะครับ จากโบนัสไตรมาสแล้วก็โบนัสปีแล้วนะครับบริษัทก็ยังมีในเรื่องของผลประโยชน์ผู้บริหารตัวแทนมืออาชีพนะครับซึ่งก็จะนำเบี้ยประกันภัยของปีที่2ถึงปีที่4นะครับมาคูณด้วยอัตราผลประโยชน์นะฮะก็คือคูณได้ประมาณ 4% นะครับแล้วหารด้วย12นะฮะเพื่อมาจ่ายเป็นเงินเดือนให้กับผู้บริหารตัวแทนอีกนะครับแล้วก็เบี้ยประกันภัยที่มันสะสมมาหลายๆปีนะบริษัทก็ยังจ่ายนอกจาก ค่าคอมมิชชั่นปีต่อแล้วนะครับก็ยังเอามาคำนวณจ่ายเป็น เบี้ยประกันภัยปีต่ออายุอีกนะฮะและก็ยังมีในเรื่องของผลประโยชน์อีกนะครับก็คือเงินสะสมให้ระดับผู้บริหารเนี่ยถือเป็นของแถมตามอายุงานของผู้จัดการนั่นเองนะครับบริษัทก็จะเอาเงินจากโบนัสเพื่อมาคูณด้วย อายุเดือนการในการทำงานแล้วก็มาทยอยจ่ายให้กับระดับผู้บริหารโอ้โหพูดไปแล้วมันเยอะมากมายจริงๆเอาเป็นว่าผมไม่สามารถ เล่าให้กับทีมงานนะครับ ฟังได้หมดจริงๆเอาเป็นว่าจะบอกว่าที่อลิอันซ์อยุธยาประกันชีวิตก็คือขุมทรัพย์ดีๆนี่เองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้เงินมากนะครับคุณก็ต้องขยันนะครับ มีคนเยอะแยะมากมายนะฮะที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้ให้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยงานประกันชีวิตนะครับหลายๆคนนะฮะที่เข้ามาอยู่แล้วไม่อยากออกเพราะอย่างผมเนี่ยก็อยู่มานานแล้วผมไม่อยากออกแล้วนะครับอยู่แล้วก็มีความสุขนะฮะอยู่แล้วก็ได้รับเงินเยอะแยะมากมายก็ทำให้คุณภาพชีวิตของเราเนี่ย ได้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะฮะแต่ปัญหาและอุปสรรค ที่หลายๆคนเจอกันก็คือความสม่ำเสมอในการทำงานแล้วก็เป้าหมายนั่นเองเพราะฉะนั้นขอให้เรานะครับอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับแล้วก็มีเป้าหมายในการทำงานผมเชื่อว่านะครับทุกคนนะฮะจะได้รับเงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยเข้ากระเป๋ากันทุกคนอย่างแน่นอนด้วยโครงสร้างและการจ่ายผลประโยชน์ของบริษัทอลิอันซ์อยุธยาประกันชีวิตถ้าหากสไลด์ไหนดูแล้วไม่ทันนะครับก็ลองกดให้มันหยุดก่อนนะครับแล้วก็นั่งทบทวนดูว่าผลประโยชน์ตัวนี้มันจ่ายแบบไหนมันจ่ายแบบไหนเราจะได้เก็บเงินทุกเม็ดทุกหน่วยนะฮะแล้วก็เพิ่มเติมรายได้ทุกเม็ดทุกหน่วยทุกช่องทางเข้ากระเป๋าเราให้ได้มากที่สุดนะครับก็ขอบคุณนะสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะฮะเราก็จะพบกันในคลิปถัดๆไปดีๆและมีประโยชน์จะนำมาให้กับพี่น้องฝ่ายขายทุกเมื่อเพื่อคุณกับอลิอันซ์อยุธยาประกันชีวิตครับ